สวัสดีครับวันนี้แอปมิโนปอนะครับ กับเพจ VG card shop นะวันนี้ก็จะมาพบกับคอลัมน์อัพเด็คให้น้องหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการอัปเกรด deck เดิมนะครับ ก็ในชุดของ Star Dragon นะครับ Cross Astrologia นะก็จะมีตั้งแต่ชุดของ TD02 เนอะแล้วก็ BT01 BT01 ก็จะเป็นชุดนี้ แล้วก็ BT02 นะครับเป็นล่าสุดนะครับ ก็จะมาอัปเกรดกันถึงชุดนี้นะครับ ก็ใช้จากภาค S อย่างเดียวนะก็นะใช้จากภาค S อย่างเดียวนะครับ ใช้ 3 ชุดนะครับ ก็น่าจะพอตามกันได้นะราคาไม่น่าจะสูงมาก กว่า มากมากเท่า deck อื่นๆที่ในภาค X เนอะ อ่ะก็ความสามารถของ Cross Astrologia นะก็จะได้ call จาก drop นะครับ แล้วก็ทรงกลมฟ้าจะไม่โดนทำลายด้วยนะ ก็จะเป็นการทำให้ Formation ของเราแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับ แต่ก็ถ้าเทียบกับตัวเก่าเนี่ย ตัวเก่าเนี่ยจะได้ทั้ง penetrate ได้ทั้ง the penetrate กับ critical นะก็อันนี้เรียกว่ามีความแรงเยอะขึ้น แต่นี้มีความมั่นคงเยอะขึ้นนะก็แล้วแต่ว่าจะขึ้น formation แบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะได้มั่นคงเพิ่มขึ้น แถมเรียกพวกได้ด้วยนะ แต่อันนี้คือแบบว่าขอทีเดียวแหลกไปเลยนะ เน้นการทำ combo ปิดเกมอย่างรวดเร็วนะ ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามไม่มีการ์ดหยุดนี้เราจบได้ แต่ถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามมีการ์ดหยุดการ์ดขัดเยอะๆเนี่ยใบเนี้ย เหมาะสมกว่านะจะได้กันบึ้มนะครับ ก็ใส่อย่างละ4ใบไปเลยนะ ใส่อย่างละ4ใบไปเลย นะนี่ ปึ๊บชึบ ใบนี้นะครับก็เป็นใบที่ทำให้เหลือไซส์0นะก็ เป็นตัวดีอีกตัวหนึ่งนะจ่าย2 gauge ถือว่าหนัก gauge ไปหน่อยนะก็ใส่2 gauge นะเป็นเหลือไซส์0แล้วใส่2ใบ ใบนี้นะครับเป็น TD นะ ใช้แค่ gauge เดียวนะอันนี้ข้อดีคือใช้แค่ gauge เดียวกับบวก power ให้ถึง 10,000 เลยนะครับ ก็ใส่ไปใบหนึ่งแล้วกันครับ อันนี้ครับกับบาร์พายนะครับบวก critical นะถ้าใครดูคลิป combo นะทำให้ตีได้ถึง 36 คีเลยนะใบนี้อยู่ในส่วนประกอบหลักของ combo นะครับที่ทำให้เราโจมตีได้ถึง 36 คีไปเลยนะใครยังไม่รู้ combo เดี๋ยวไปดู combo ที่ใต้คอมเมนต์กันได้นะครับตีได้ 36 คีเลย แต่ถ้าเกิดใช้แค่ของ 02 เนี่ยก็จะตีได้ 20 21 ใช่ไหมเอ้ย24 24 คีนะ แต่ถ้าเพิ่ม 01 ได้ 36 คีเลยแรงมากๆ นี่ใบ charge gauge ครับใบ charge gauge นะได้ถึง 4 gauge เลยนะ นี่ใบ call และจั่วนะครับ call ใน turn เราได้จั่ว call ฝั่งข้ามได้จั่วนะถ้าเกิดใช้ combo กับใบนี้เนะเข้า attack phase ของทุกคนเนี่ยเราก็เท่ากับว่าได้ call ใน turn เราด้วย call ฝ่ายตรงข้ามด้วยเนี่ยก็ได้จั่วทั้งไปทั้งกลับเลยใบนี้จั่วได้ turn ละ2ใบเลยนะถือว่าคุ้มนะถ้ามาเล่น combo คู่กับ Cross Astrologia ใบใหม่นะ อันนี้ใบ ชาร์จจั่วนะชาร์จจั่ว แต่ต้องครบ formation นะใบนี้ นี่ใบกันยิงนะครับใบกันยิงกับใบเพิ่ม power นะได้จั่วใบเดียวนะ ใบ rest นะครับใบ rest ห้าม stand อีกแต่นี่เงื่อนไขคือต้องมีทรงกลมฟ้าเนอะมา หยุด deck OTK ไม่ได้นะ อันนี้ก็ต้องมีทรงกลมฟ้าเหมือนกันนะ ลด power ใบย้ายตีนะครับใส่ไว้ใบหนึ่งนะ ใบหา item นะครับใส่ไว้ใบหนึ่ง นี่ใบหยุดตีนะอันนี้ก็ต้องมีทรงกลมฟ้าเหมือนกันนะนี่4ใบนะ ของ02นะ ใบทำ combo บวกคีนะอันนี้อีกใบหนึ่งนะใส่ใบหนึ่งครับ นี่ใบยิงนะ ใบยิงด้วย double attack ด้วยนะสารพัดประโยชน์เลยนะถ้าเล่นกับใบใหม่นี่ถือว่าดีมากๆนะครับ3ใบ ใบชาร์จ gauge นะครับเฟรดนะครับ นี่ใบกัน rest นะครับแล้วก็ใบขุด drop ด้วยนะขุด drop ได้ด้วยกัน rest ได้ด้วยนะครับ triple attack นะ item สุดโกงของเรานะตีได้ เยอะรอบมากๆเลยนะแต่ power น้อยนะครับก็ได้ cri แรงๆเลยนะ4ใบนะ อันนี้เป็นใบหยุดตีนะดูไม่มีอะไรนะแต่สามารถใช้ในตอนสนามเราโล่งได้นะยกเลิกการโจมตีตอนสนามเราโล่งได้ นี่ใบ call drop นะครับ call drop นะเอามา call drop แล้วทำ combo ได้นะครับ แล้วก็เอาอันนี้อยู่แล้วนี่อยู่นี่เลยนี่ ชึบ ก็อันนี้ก็ ทดสอบนะยังไม่ได้ก็ลองคิดขึ้นมาดูนะครับ คิดจาก combo เนอะหรือว่าน้องๆมีไอเดียอะไรยังไงเพิ่มลดอะไรยังไงก็ลองไปปรับดูกันได้นะครับอันนี้ก็ มาจาก combo เนอะแล้วก็ลองไปปรับดูได้นะครับอันนี้ก็เป็นอัพเด็คใหม่เนอะให้น้องหน่อยนะก็ใช้3ชุดนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ในเพจ vgcardshop.com เนอะใช้ชุดของ TD เนอะ TD 02นะครับแล้วก็ SBT 01แล้วก็ SBT 02 3 ชุดนะก็สามารถจัดเป็นเด็คนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินปอกับคอลัมน์อัปเดตให้น้องหน่อยกับ Star Dragon Astrologia ก็ลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไว้ติดตามดูกันได้นะครับวันนี้แอดมินปอสวัสดีครับ